คำว่ากรรมเก่าหรือว่ากรรมแต่ปางก่อนเนี่ย สมัยที่คุณธนุ ยังเด็กเรียนชั้นประถมก็เคยนึกขำๆอยู่ในใจ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันเหลือเชื่อไม่น่าเป็นไปได้เวรกรรมที่ไหนจะติดตามเราข้ามภพข้ามชาติ อดีตก็คือสิ่งที่ล่วงมาแล้วเหมือนเมื่อวานที่ผ่านไปแล้วจะมีอะไรข้ามมาทำร้ายเราในวันนี้ได้ล่ะ และเมื่อโตขึ้นอีกนิดเคยติดตามผู้ใหญ่ไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านเจอคนแก่คนเฒ่าเหลาชรา นั่งพูดคุยขึ้นถึงเรื่องเวรกรรมกรรมว่าใครทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว ฟังแล้วก็นึกดูหมิ่นคนแก่ว่างมงายหัวโบราณ ปัจจุบันฝรั่งนะเขาส่งคนขี่จรวดไปถึงพระจันทร์แล้ว เพราะผู้ใหญ่ฝรั่งเขาหัวก้าวหน้า ส่งเสริมคนรุ่นหลังให้รู้จักคิดในเรื่องล้ำยุคนำสมัยไม่คร่ำครึเหมือนอย่างกับคนแก่เมืองไทยเรา คือสรุปได้ว่านายธนุนี่ไม่เคยเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แต่เรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่แกเชื่อ เพราะว่าสังคมต้องการคนดีรังเกียจคนชั่วพูดง่ายๆว่าแกทำตัวคล้อยตามสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่คล้อยตามศาสนาหรือว่าคนเฒ่าคนแก่สั่งสอน ผลการเรียนของแกก็ไม่สู้จะดีเท่าไหร่นักเนื่องจากชอบหนีโรงเรียนไปเที่ยวเตร่ตามเพื่อนฝูง ด้วยเหตุนี้แกก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่สำเร็จไอ้ครั้นจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยเอกชน ทางบ้านก็ไม่มีทุนทรัพย์พอ ตกลงจบมัธยมปลายแล้วต้องหางานทำ ช่วยเหลือตัวเองเพราะว่าทางบ้านมีลูกหลานต้องส่งเสียให้เล่าเรียนอีกหลายชีวิต หางานทำนานเกือบ1 ปีกว่าจะได้ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง ตำแหน่งเป็นพนักงานดูแลความเรียบร้อยที่โรงบรรจุหีบห่ออันเป็นงานชนิดที่คนไม่เคยเรียนหนังสือเลยก็ทำได้ แต่ที่เขารับเฉพาะคนจบม.ปลายเพราะว่าพูดคุยกันรู้เรื่องหน่อย เจ้านายมีกฎระเบียบเช่นไรก็รู้จักปฏิบัติตามแต่ว่าเงินเดือนน้อยแทบจะไม่พอยาไส้ ข้อดีของบริษัทคือมีโรงเรือนที่พักสำหรับพนักงานต่างจังหวัดได้มีห้องพักอาศัย แบบว่าค่าน้ำค่าไฟต้องจ่ายเอง บริษัทนี้อยู่บริเวณรอยต่อของ3จังหวัดคือนนทบุรีสุพรรณแล้วก็นครปฐม โรงเรือนที่พักแบ่งออกเป็น2โซน คือโซนชายแล้วก็โซนหญิงไม่ปะปนกันค่ำแล้วห้ามไม่ให้ข้ามโซนไปมาหาสู่กันเด็ดขาด แต่ระหว่างที่อยู่ในเวลาทำงานพูดคุยติดต่อกันได้อันนี้เขาไม่ห้าม ชีวิตลูกจ้างบริษัทไม่มีความสุขมากนักยิ่งเป็นพนักงานระดับล่างยิ่งเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด สิ่งเดียวที่เป็นแรงใจก็คือเพศตรงข้าม การทำงานรวมกันทั้งเพศหญิงเพศชายคือความสดชื่นหรือว่าผงชูรสของชีวิต นายธนุได้มีโอกาสรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งหล่อนทำงานอยู่คนละแผนก แต่ว่าแผนก นั้นต้องทำงานร่วมกันเป็นบางขณะ โดยเฉพาะหล่อนกับธนุนี่ต้องติดต่อประสานงานกันอยู่เสมอทำให้ความสัมพันธ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว กระทั่งกลายเป็นความรักครั้งแรกขึ้นมา ตลอดเวลาที่ต่างฝ่ายต่างยอมรับในกันและกันธนุกับหล่อนไม่มีโอกาสหาความสุขเหมือนกับหนุ่มสาวทั่วไป เนื่องจากกฎระเบียบ โรงเรือนเคร่งครัดมาก การเดินทางจากบริษัทเข้าตัวเมืองก็อาศัยรถของบริษัทอย่างเดียวไม่มีรถรับจ้างใดๆทั้งสิ้น วันหนึ่งระหว่างตรวจนับหีบห่อพัสดุที่จะส่งให้ลูกค้า หล่อนมีใบหน้าหมองคล้ำเหมือนกับกลุ้มจนนอนไม่หลับตลอดคืน ธนุก็เซาซีถามจนหล่อนยอมเปิดปากเล่าความทุกข์ให้ฟังว่า ช่วงที่ลางานไปช่วยทางบ้านแล้วก็เตรียมงานบวชพี่ชายนั้น เพื่อนพี่ชายซึ่งเป็นคนจังหวัดอื่นได้มาตามจีบหล่อนอย่างเอาจริงเอาจัง หล่อนเกรงว่าถ้าทำรังเกียจหรือไว้ตัวเกินไปเพื่อนนิสัยอันธพาลคนนี้ จะมาป่วนจนงานบวชพี่ชายล่มก็หวานอมขมกลืนพูดจากับเพื่อนพี่ชายด้วยดี ตอนหนึ่งออกไปซื้อน้ำแข็งที่ตลาดด้วยกันเพื่อนพี่ชายก็ฉวยโอกาสปลุกปล้ำจนหล่อนเสียที แต่คิดว่าแค่ครั้งเดียวคงไม่ถึงกับมีท้องก็รู้สึกโล่งอกว่ากลับจากงานบวชแล้วหมอนั่นหายเงียบไป เพราะไม่รู้ว่าหล่อนทำงานที่ไหนแต่เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ ผลจากการเสียท่าครั้งเดียวนั้นทำให้หล่อนตั้งครรภ์เสียแล้ว เรื่องที่ได้ยินกับหูเนี่ยนายธนุบอกไม่ถูกว่าน้ำตาไหลนองหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่ มันเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนหัวใจจะถูกเฉือน มันเหมือนกับเพชรเม็ดงามในมือถูกคนอื่นเขาหยิบฉวยไปทุบทำลายจนแหลกละเอียด ความเสียใจที่เกิดขึ้นไม่มีคำพูดใดๆจะอธิบายได้เลย แต่ก็แปลกที่ความรักไม่ได้ลดน้อยถอยลงกว่าเดิมกลับรักและสมเพชเวทนาหญิงคนรักยิ่งขึ้น ก็สัญญากับหล่อน ว่าผมจะเหมือนเดิมและก็ดีกับหล่อนยิ่งกว่าเดิม เด็กในท้องเนี่ยผมจะขอรับผิดชอบเองจะรักและเลี้ยงดูให้เหมือนหรือว่ายิ่งกว่าลูก เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีปมด้อย สีหน้าของหล่อนก็เริ่มดีขึ้นมากหันมาพูดคุยกันเรื่องอนาคตข้างหน้า นายธนุก็ให้คำมั่นว่ายินดีจะจัดผู้ใหญ่ไปสู่ขอ แล้วก็แต่งงานอยู่กินกันโดยเร็วที่สุดอย่างน้อยก็ต้องก่อนที่ครรภ์จะใหญ่มากจนคนอื่นผิดสังเกต โชคดีที่ท้องแรกของหล่อนไม่โตจนเกินไป มองเผินๆจะไม่รู้เลยว่ากำลังตั้งท้อง การแพ้ท้องก็หนักไปทางกินอาหารรสจัดๆไม่ได้โอกอากอาเจียน หลังจากลางานสำเร็จในอาทิตย์ต่อมาธนุกับหล่อนก็ชวนกันไปบ้านพ่อแม่หล่อนที่อยู่ต่างจังหวัด เพื่อจะสู่ขอด้วยปากเปล่าเป็นขั้นแรก ปรากฏว่าผู้ใหญ่ของหล่อนเรียกเงินสอดสินสอดสูงเหลือเกินคือเงินสด 100,000 ทองอีก2 บาท เงินเดือนของนายธนุบวกโอรวมแล้วยังไม่ถึง 7,000 เลย นี่คือเงินเดือนเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว ต่อให้เก็บออมสัก10 ปีก็ไม่อาจจะรวบรวมได้มากขนาดนั้น เรื่องสู่ขอก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่หาทางแก้ไขยากหรือความจริงก็คือแก้ไม่ได้เลย ธนุกับหญิงคนรักก็กลับโรงงานอย่างทุกข์ใจแสนสาหัส ลำพัง ธนุเองก็คงไม่มีอะไรให้กลัดกลุ้มที่ทุกข์ก็เพราะกลุ้มแทนคนรักนั่นเอง แต่มีคนพูดกันว่าปัญหาทุกอย่างมีไว้ให้แก้ มนุษย์มีสมองเอาไว้แก้ปัญหาในชีวิต โดยทั่วไปจะหาทางแก้แบบดีๆ เข้าหลักการก่อนถ้าทำแบบดีๆมีศีลธรรมไม่ได้ ก็ต้องหันมาทำไอ้ที่แย่ๆก็คือวางแผนทำชั่ว แผนของธนุก็เริ่มขึ้นอย่างรีบด่วนแต่มีหลักการชั่วแนบเนียนมาก กล่าวคือพูดเปรยขึ้นว่าพนักงานอย่างเราๆไม่มีสวัสดิการใดๆให้กับตัวเองเลย ก็คือทางบริษัทเนี่ยเขาถือว่าพนักงานระดับล่างเนี่ยเป็นลูกจ้างชั่วคราวทุกคนไม่มีสวัสดิการอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าระดับสูงนะมี ควรอย่างยิ่งที่เราจะตั้งแชร์ขึ้นมาสักวง เงินที่ได้จากการเปียร์แชร์นี่แหละคือสวัสดิการในหมู่พวกเดียวกันเอง พอเปรยอย่างนี้กับเพื่อนร่วมงานหลายคนไม่นานวงแชร์ก็เกิดขึ้น โดยมีนายธนุเป็นเท้าแชร์สามารถเก็บเงินจากลูกแชร์เป็นรายปฐมฤกษ์เจ้าแรก ได้เงินสดเข้ากระเป๋า 20,000 บาทถ้วนทันตาเห็น แต่ว่าเงินนั้นเพียงพอสำหรับซื้อทองหนัก3 บาท ยังขาดเงินสินสอดอีกตั้ง 100,000 นายธนุก็เลยมอบเงินแชร์ให้หญิงคนรักเก็บไว้ แล้ววางแผนหาเงินต่อไปเรื่อยๆเหยื่อรายถัดไปก็คือญาติสนิทมิตรสหายของเขา ตกเย็นเลิกงานแล้วแกก็ติดรถของบริษัทเข้าเมือง แวะเวียนไปกราบไหว้วิงวอนหลอกล่อสารพัดจะทำได้เงินสดและสิ่งของมาจำนำได้เงินประมาณ 30,000 บาท หาเงินจากญาติมิตรจนรายสุดท้าย ก็ยังขาดเงินสินสอดอีก 70,000 เวลาแต่ละวันที่สิ้นเปลืองไป ครรภ์ที่ว่าไม่โตก็เริ่มใหญ่ขึ้น แผนชั่วขั้นแรกก็มาถึงทางตันแล้วแชร์ยังดำเนินต่อไป ท้าวแชร์ไม่มีรายได้เพราะเปียมาแล้วก็ต้องหาเงินมาลงแชร์ ส่วนทรัพย์สินเงินทองที่ตระเวนหลอกล่อมาจากญาติสนิทมิตรสหาย แกก็แทงบัญชีเป็นหนี้ศูนย์คือชักดาบ ญาติมิตรไม่สำคัญเท่ากับเกียรติยศชื่อเสียงของหญิงคนรักแกคิดอย่างนั้น ในที่สุดหลังจากมอบเงินสดให้หล่อนเป็นคนเก็บไว้ ทั้ง 50,000 บาท ไอ้ที่ยังเป็นปัญหาอีก 70,000 นี่ นายธนุตัดสินใจอย่างบ้าบิ่นตายเป็นตายคุกเป็นคุกแกจะปล้นร้านทองเมืองนนท์ เพื่อรวบรวมเงินไปสู่ขอให้ครบจำนวนโดยเร็วที่สุด เพื่อนร่วมโรงเรียนสมัยประถมคนหนึ่งสนิทกับธนุมากเขาผ่านการเป็นอันธพาลแล้วก็เคยติดคุกมาแล้ว เขาก็แวะเวียนไปหารือกับเขาอย่างเคร่งเครียดเอาจริงเอาจัง เพื่อนก็อัศจรรย์ใจในตัวนายธนุเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเขาจำได้แม่น ว่านายธนุเป็นเด็กเรียนถึงจะเคยหนีโรงเรียนไปเที่ยวเตร่เฮฮา แต่ก็ไม่เคยประพฤติชั่วขนาดริเป็นหัวขโมย แล้วทำไมอยู่ไปอยู่มาดันข้ามขั้นพาจากชั้นหัวขโมยเป็นโจร จึงสร้างความอัศจรรย์ใจให้กับเพื่อนมาก ยิ่งรู้สายสนคนในว่านายธนุทำไปเพื่อช่วยกู้หน้าคนรัก ซึ่งเสียทีจนท้องกับผู้ชายอื่นเพื่อนก็ยิ่งประหลาดใจ ถามว่าแกยังสติดีอยู่หรือเปล่าครั้นคุยกันจนเชื่อได้ว่านายธนุสติดีเป็นปกติทุกอย่าง เพื่อนผู้ปราดเปรื่องในเรื่องชั่วก็พยักหน้าช้าๆแล้วก็บอก แกเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพื่อผู้หญิงท้อง แถมไม่ได้ท้องกับแกซะด้วย สงสัยหล่อนจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามทวงหนี้กรรมที่แกติดค้างเขาไว้แต่ชาติก่อนนะมั้ง นายธนุก็ถามว่ารู้ได้ยังไงเดาเอาเองใช่ไหม เพื่อนก็บอกว่าเดาจากรากฐานแห่งความเป็นจริงเพราะไม่มีใครที่ไหนหรอก เมื่อรู้แล้วว่าหญิงคนรักเสียความบริสุทธิ์แถมตั้งท้องยังไม่โกรธไม่ตัดใจไปหาแฟนใหม่ มิหนำซ้ำยังกล้าทำชั่วขนาดยอมเป็นโจรเพื่อหาเงินไปสู่ขอหล่อน ซึ่งเท่ากับเอาชีวิตตัวเองไปเป็นเดิมพันชัดๆถ้าไม่ใช่หนี้เวรหนี้กรรมก็คงไม่มีใครยอมทำแบบแกเป็นแน่ ได้ยินอย่างนั้นนายธนุก็ชักหูผึ่ง ถามว่ามีวิธีไหมที่จะทำให้รู้ว่าเรื่องระหว่างเขากับแฟนเนี่ยเกิดจากการตามล้างของเจ้ากรรมนายเวร เพื่อนก็ยกตัวอย่างจากเรื่องจริงให้ฟังว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาเล่าสืบกันมาว่าที่เมืองจีนมีเศรษฐีสองผัวเมียอยู่กินกันช้านานยังไม่มีทายาทสืบสกุล จนวันหนึ่ง เจ้าสัวนี่คนรวยมากๆเนี่ยเขาเรียกเจ้าสัว เจ้าสัวเดินตรวจความเรียบร้อยอยู่ซุ้มประตูทางเข้าคฤหาสน์มีชายหนุ่มคนหนึ่งปรีเข้ามาถามถึงเจ้าสัวฝ่ายเจ้าสัวเกรงจะเป็นคนร้าย ก็เลยชี้มือไปที่คฤหาสน์เป็นทีว่าเจ้าสัวอยู่ที่นั่น เมื่อชายหนุ่มเดินอย่างเร่งร้อนเข้าไปในคฤหาสน์แล้วเจ้าสัวก็ร้องเรียกบริวารให้ล้อมคฤหาสน์ไว้เพื่อจับกุมผู้บังอาจบุกรุกคนนั้น แต่ว่าหากันจนอ่อนใจก็หาไม่เจอชายหนุ่มลึกลับคนนั้น ต่อมาในปีเดียวกันเมียเจ้าสัวก็ตั้งครรภ์อย่างคาดไม่ถึงได้ทายาทสืบสกุลเป็นชายอ้วนท้วนน่ารักน่าชัง ในวัยเด็กปรากฏว่าลูกโทนของเจ้าสัวชอบทำข้าวของแตกหักเสียหาย ขัดใจอะไรนิดเดียวจะหยิบฉวยสิ่งของใกล้มือทุ่มจนแตกกระจาย วัตถุโบราณล้ำค่าราคามหาศาลพังพินาศไปแทบหมดสิ้น แต่ว่าเจ้าสัวไม่ถือสาเพราะเห็นว่าเด็กคนนี้คือทายาทของตระกูล อีกทั้งเงินทองของเจ้าสัวก็มีมากเกือบจะเท่าพระคลังของฮ่องเต้ เรื่องข้าวของเสียหายถือเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเท่านั้น ครั้นลูกชายโตเป็นวัยรุ่นเจ้าสัวส่งไปเรียนต่อในเมืองหลวง หวังใจจะให้มีความรู้ได้เป็นจองหวนของประเทศ คือสอบได้ที่หนึ่งจากนักศึกษาทั่วแผ่นดินจีน แต่ลูกชายโทนกลับมั่วสุมอยู่ตามเหลาสุราแล้วก็ซ่องนางโลม ที่ร้ายมากก็คือเป็นผีพนันเข้าบ่อน มากเสียกว่าเข้าสถานศึกษา ถลุงเงินเจ้าสัวเดือนหนึ่งหลายล้านอีแปะทีเดียว เจ้าสัวเห็นว่าเรียนที่เมืองหลวงแค่ปีสองปีนี่ลูกถลุงเงินทองจนพร่องไปกว่าครึ่งอย่างน่าตกใจ ก็เลยเรียกตัวกลับมาช่วยเตี่ยดูแลกิจการร้านค้า ปรากฏว่าลูกก็ถลุงเงินสดจนไม่มีหมุนเวียน ร้านรวงที่มีก็พากันล่มสลายระเนระนาด เจ้าสัวนี่จากมั่งมีกลายเป็นคนตกยากเหลือเพียงคฤหาสน์และเงินติดกระเป๋าแค่ 2,000 อีแปะ ลูกชายก็ยังจะบอกขายบ้านเพื่อถลุงเงินต่ออีก ลูกขู่เข็นจนเจ้าสัวหาทางออกให้ชีวิตไม่เจอ วันหนึ่งลูกตื่นสายเพราะเมาค้างเจ้าสัวก็หารือกับเมียว่าเราจะทำประการใดดี ถ้าลูกบอกขายคฤหาสน์เราจะเหลือเงินแค่ 2,000 อีแปะ ถ้าลูกมาขอเงิน 2,000 ไปอีกเราสองคนก็เห็นทีจะกลายเป็นยาจกร่อนเร่ขอทานเป็นแน่ เมียจึงเตือนสติให้ระลึกถึงชายหนุ่มลึกลับที่มาปรากฏตัวถามหาเจ้าสัวเมื่อ20 กว่าปีก่อน จู่ๆเจ้าหนุ่มคนนั้นก็หายไปเหมือนสลายกลายเป็นอากาศธาตุ ต่อมาเมียเจ้าสัวก็ตั้งครรภ์ เกรงว่าเจ้าหนุ่มคนนั้นล่ะจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาทวงหนี้เราโดยมาเข้าท้องเมียเพื่อเกิดมาล้างผลาญสมบัติ วิธีพิสูจน์ว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จนี่ทำได้ไม่ยาก กล่าวคือรอจนลูกชายโทนตื่นจากอาการเมาค้างยังสลึมสลืออยู่ อาม่าคือแม่ก็ถือแผ่นกระดาษบัญชีไปหาลูก บอกว่าบัดนี้พ่อแม่จะยกเงินสดที่เหลือให้แต่ลูกจงเซ็นชื่อรับสภาพว่าบัดนี้เราหมดหนี้หมดสินต่อกันแล้ว ลูกชายฟังอย่างนั้นก็ดีใจเพราะกำลังอยากได้เงินไปเที่ยวเตร่ เรื่องขอเอาคฤหาสน์ไปขายนี่ระงับไว้ก่อนก็ได้เนื่องจากเชื่อว่าถลุงเงิน 2,000 อีแปะหมดแล้ว ตนก็จะวอนขอเอาบ้านไปขายเตี่ยรักตัวมากก็คงจะยอมตามใจเหมือนเคย ปรากฏว่าหลังจากเซ็นชื่อยอมรับสภาพว่าหมดหนี้หมดสินกันเพียงนี้ ลูกชายรับเงินไปถลุงจนเกลี้ยงแล้วกลับบ้านด้วยสภาพเมาไม้ รีบเข้าห้องทิ้งตัวลงนอนบนเตียงถึงตอนเที่ยงวันรุ่งขึ้นก็ยังนอนนิ่งอยู่ เจ้าสัวร้องเรียกให้ลุกมากินข้าวก็ไม่ขานตอบ เมียเจ้าสัวเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าลูกชายนอนตัวแข็งทื่อคือตายไปหลายชั่วโมงเต็มทีก็ร้องไห้อาลัยรัก เจ้าสัวถามว่าร้องไห้ไปทำไม นี่ไม่ใช่เป็นแผนทำร้ายลูกของแกเองหรอกเหรอ เมียก็บอกว่าที่ร้องไห้ก็เพราะอะไรในตัวลูกแต่ก็โล่งใจในเวลาเดียวกัน เพราะเราสองคนไม่ต้องร่อนเร่เป็นขอทานอีกแล้วเนื่องจากลูกคือเจ้ากรรมนายเวรมาเกิด เมื่อเขายอมรับสภาพหนี้ว่าบัดนี้หมดหนี้กันที ตัวเองคือเซ็นชื่อไว้เป็นหลักฐานแน่นหนาก็เท่ากับเวรกรรม ระหว่างเรากับเขายุติลงเมื่อหมดภาระหน้าที่การจองเวรความตายย่อมเกิดขึ้นกับเขาเป็นธรรมดา เพื่อนจอมโจรก็เล่าประวัติเก่าแก่ของเมืองจีนให้นายธนุฟังละเอียดพอสมควร เล่นเอาแกซึ่งเคยนึกหัวเราะเยาะคนแก่คนเฒ่าที่เชื่อมั่นในเรื่องกฎแห่งกรรมเริ่มโน้มเอียงไปในทางเชื่อเพื่อนแล้วก็ยอมทำตามที่เพื่อนชี้แนะ งานปล้นร้านทองก็เลยระงับไว้ชั่วคราวก่อน กลับโรงงานแล้วทวงเงินทั้งหมดที่ฝากไว้กับหญิงคนรักคืนมา ผลปรากฏว่าเป็นตายยังไงหล่อนก็ไม่ยอมคืน อ้างว่าประเดี๋ยวนายธนุจะเอาไปถลุงซะหมดไอ้เรื่องสู่ขอก็จะล้มเหลว นายธนุก็เลยบอกว่างั้นยกเงินทั้งหมด 50,000 ให้หล่อนก็แล้วกัน หล่อนก็ทำอิดอิดเอื้อนเอื้อนนิดเดียวก็ตกลงยอมรับเงินนั้นไว้ ต่อมาไม่นานก็มาบอกกับนายธนุว่าแอบเอาเงินไปทำแท้ง นายธนุก็ตำหนิไปหลายคำแต่ไม่แสดงท่าว่าโกรธมากกระทั่งท้ายที่สุดคนที่ทำให้หล่อนท้องก็ตามมาติดต่อกันอีก ซึ่งหล่อนก็ดูเหมือนจะดีใจเป็นพิเศษแล้วก็ลาออกจากงานไปอยู่กินกับผู้ชายคนนั้น ส่วนนายธนุก็ต้องตามใช้หนี้ที่เจตนาล่อลวงคนอื่นมา แล้วก็เงินแชร์ที่ต้องส่งต่อไปกว่าจะเคลียร์หนี้ได้จบสิ้นแทบจะล้มประดาตาย ประสบการณ์คราวนั้นไอ้ที่ร้ายนี่เล่าไปหมดแล้วแต่ว่าส่วนดีของมันก็คือ ช่วยให้นายธนุหูตาสว่างเพราะรู้ชัดเจนว่าเวรกรรมมีจริงกรรมจากชาติก่อนสามารถตามมาสนองในชาติปัจจุบันได้จริงๆครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณสมเกียรติไปเดินหาซื้อหนังสือเก่าๆที่ซุ้มตลาดนัดสวนจตุจักร แกไปบ่อยถ้ามีเวลาว่างเป็นต้องไปหาซื้อมาอ่านเพราะว่าเป็นหนังสือที่ดีมีคุณค่า ยิ่ง ผู้คนที่ไม่รู้คุณค่าของมันก็ไม่ค่อยสนใจอ่ะ แล้วที่สำคัญก็คือราคาถูกมาก ตอนที่คุณสมเกียรติกำลังเลือกดูหนังสือก็มีเด็กชายอายุประมาณ10 ขวบจูงมือผู้ชายตาบอด เข้าใจว่าคงจะเป็นพ่อของเด็กนะเดินเข้ามาสะกิดขอเงินคุณสมเกียรติ คุณสมเกียรติก็หยิบเศษเหรียญซึ่งมีอยู่ประมาณ10 กว่าบาทใส่ลงไปในกระป๋องนม แล้วก็ได้มองหน้าผู้ชายคนนั้นซึ่งตาบอดทั้งสองข้างทันทีที่เห็นนี่ จำได้ทันทีว่าเคยรู้จักกับเขามาเมื่อครั้งสมัยที่ยังทำงานบริษัทไฟแนนซ์ด้วยกัน แล้วก็ยิ่งได้ยินเสียงที่เขาพูดขอบคุณก็ยิ่งเกิดความมั่นใจมากขึ้น ผู้ชายตาบอดคนนี้ชื่อพี่หวาน ที่คุณสมเกียรติเคยรู้จัก คุณสมเกียรติก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสพบคนที่เคยรู้จักกันเพราะว่าตลอดเวลา10 กว่าปีมานี้ไม่เคยเจอเพื่อนร่วมงานเก่าๆเลย เพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันไปหมด แม้ว่าสภาพของพี่หวานเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่าคุณสมเกียรติก็ไม่ได้รังเกียจแกเลย ก็ทักพี่หวานว่าจำได้หรือเปล่าพี่หวานถึงแม้จะตาบอดสนิท แต่เมื่อเท้าความถึงความหลังก็ทำให้จำได้พี่หวานก็เอามือมาบีบมือ พร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงปนสะอื้นบอกว่าจำได้ดีไม่เคยลืมเลย คุณสมเกียรติก็เลยชวนให้พี่หวานกับลูกชายไปนั่งข้างๆร้านขายหนังสือเพื่อคุยกันว่าทำไมถึงต้องมาเป็นอย่างนี้ พี่หวานก็บอกกับคุณสมเกียรติว่าเป็นเพราะเวรกรรมที่สมัยทำงานบริษัทไฟแนนซ์ เพราะว่าพี่หวานเนี่ยเป็นคนไม่ดีทำงานเอาหน้าเห็นแก่ตัวไม่เคยคิดถึงคนอื่นพี่หวานไม่สนใจใคร ทำให้หลายๆคนต้องเดือดร้อนเพราะว่าถูกพี่หวานพูดใส่ร้ายทำให้ต้องถูกไล่ออกจากงานที่ทำอยู่ด้วยความไม่เต็มใจ แล้วก็ถูกกลั่นแกล้ง พี่หวานเวลานั้นทำงานเป็นหัวหน้าแผนกเร่งรัดหนี้สินมีหน้าที่ติดตามยึดทรัพย์ที่ลูกค้าผ่อนกับบริษัท และเมื่อผิดสัญญาก็จะทำตามอำนาจที่มีอยู่ของตัวการทำงานก็ย่อมมีอุปสรรคลูกน้องของพี่หวานที่ทำงานไม่ได้ดังใจหรือว่าทำให้พี่หวานเสียผลประโยชน์ แกก็จะหาเรื่องจนลูกน้องทนไม่ไหวต้องลาออกไปด้วยความสะใจของแก แล้วพี่หวานก็จะพาพรรคพวกเข้ามาทำแทน หลายคนก็โกรธแล้วก็เกลียดพี่หวานแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แกก็ยังอยู่กอบโกยผลประโยชน์ใส่ตัวโดยไม่กลัวบาปกรรมที่ทำไว้เลย ลูกค้าที่ผิดสัญญาก็จะไม่มีการผ่อนปรนแกจะไปยึดทรัพย์โดยไร้ความเมตตาปราณี ทั้งที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ไม่ยอมช่วยเลย ซึ่งเหตุการณ์ที่พี่หวานทำไปเนี่ย คุณสมเกียรติก็เห็น แล้วก็ยังเคยเตือนให้แกเลิกทำแต่ว่าพี่หวานไม่เคยเชื่อคุณสมเกียรติเลยแม้แต่สักนิดเดียว บ่อยครั้งที่คุณสมเกียรติต้องเป็นกรรมการคอยห้ามพี่หวานกับลูกค้าที่มีเรื่องทะเลาะกัน เพราะว่าพี่หวานใช้อำนาจมากเกินไปจนลูกค้าทนไม่ไหวก็เกิดเรื่อง จนกระทั่งคุณสมเกียรติลาออกจากงานที่ทำแล้วก็ไม่เคยเจอพี่หวานอีกเลย พี่หวานก็เล่าให้ฟังบอกว่าพอคุณสมเกียรติลาออกพี่หวานก็รับหน้าที่แทนคุณสมเกียรติก็ทำให้มีอำนาจมากขึ้น แล้วพี่หวานก็ใช้อำนาจในทางที่ผิด คือพี่หวานจะทำงานด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ยอมให้ลูกค้าติดค้างชำระค่างวดแต่ว่าต้องชำระค่าดอกเบี้ยให้กับพี่หวานโดยห้ามบอกกับทางบริษัท ซึ่งเป็นการผิดระเบียบของบริษัท และลูกค้าที่เป็นผู้หญิงพี่หวานก็จะบีบให้มาเป็นคู่นอนด้วยโดยทำความผิดทางศีลธรรม เมื่อมีท้องก็จะตีจากหรือไม่ก็บังคับให้ไปทำแท้งซึ่งเป็นการกระทำที่บาปมากแต่ว่าพี่หวานไม่กลัวเลยสักนิดเดียว เมื่อไม่มีใครตักเตือน หรือเตือนก็ไม่เชื่อเพราะหลงตัวเองหลงระเริงต่อสิ่งมัวเมาจนไม่มีใครกล้ายุ่งกับแก เพราะว่าถ้าใครมีเรื่องกับแกแกก็จะไปฟ้องผู้จัดการซึ่งเป็นญาติ แม้ว่าพี่หวานจะผิดก็จะกลายเป็นถูกเพราะว่าแกจะส่งส่วยให้กับผู้จัดการทุกเดือน ก็ทำให้ไม่กล้าไล่พี่หวานออกเพราะว่าเกรงใจกัน แต่ว่าเวรกรรมมีจริงแล้วก็เห็นทันตาในชาตินี้ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า เพราะว่าหลังจากที่คุณสมเกียรติลาออกไปได้ไม่นานบริษัทก็เริ่มมีปัญหา เพราะว่าไม่มีคนที่ทำงานจริงจังอย่างที่คุณสมเกียรติเคยทำ พี่หวานก็จ้องจะหาแต่ผลประโยชน์ของตัวแล้วก็เอาใจผู้จัดการเมื่อไม่มีคนทำงานบริษัทก็ต้องประสบการขาดทุน ก็ทำให้เจ้าของบริษัทไม่พอใจ พี่หวานและผู้จัดการก็ถูกเจ้าของบริษัทเรียกให้พิจารณาตัวเอง โดยให้เขียนใบลาออกเพราะว่าจับได้ว่ามีการทุจริตในบริษัท แต่เพราะว่าพี่หวานเนี่ยทำงานมานานเขาก็เลยปราณีไม่แจ้งความจับ แต่ว่าให้ชดใช้หนี้สินคืนให้บริษัท พี่หวานต้องขายบ้านหลังงามซึ่งปลูกอยู่พร้อมกับที่ดินราคาแพงใช้คืนให้บริษัท แล้วก็ต้องออกจากงานที่ทำด้วยโดยไม่ได้รับเงินค่าตอบแทนเลยสักบาทเดียวเพราะถือว่าทำความผิดอย่างร้ายแรงทำให้บริษัทเสียหาย เมื่อต้องออกจากงานพี่หวานก็คิดมากไม่มีงานทำเงินก็ไม่มี อีกทั้งยังเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโตด้วย เนื่องจากไม่มีเงินรักษาตัว ก็ทำให้โรคเบาหวานขึ้นตาทำให้ตาบอด พี่หวานก็เล่าให้คุณสมเกียรติฟังว่าเด็กที่จูงมือพาพี่หวานไปขอทานนั้นไม่ใช่ลูกพี่หวานหรอก เป็นเด็กข้างบ้าน พี่หวานนะจ้างให้ช่วยจูงไปขอทานทุกวันเพราะว่าไม่รู้จะทำอะไร ปัจจุบันนะแกสำนึกผิดในความชั่วที่ได้กระทำมาแล้วแต่ก็สายเกินไป เพราะว่าตาทั้งสองข้างเนี่ยบอดสนิทจะทำอะไรก็ลำบาก พี่หวานเช่าห้องแถวอยู่ในสลัมคนเดียวไม่มีใครเหลียวแลพี่หวานเลย พูดมาถึงตรงนี้แกก็ร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง แล้วก็ขอบคุณคุณสมเกียรติที่ไม่รังเกียจแกเลย คุณสมเกียรติก็ไม่รู้จะช่วยแกได้ยังไงได้แต่ปลงอนิจจังแล้วก็พูดให้กำลังใจในฐานะที่เคยรู้จักกันเท่านั้นเอง ส่วนผู้จัดการที่เป็นญาติของพี่หวานคนนั้นก็ต้องชดใช้กรรมที่ทำไว้เช่นเดียวกับพี่หวานเพราะว่า หลังจากออกจากงานก็คิดมากก็กลายเป็นโรคประสาทแล้วก็ผูกคอตายในห้องน้ำปล่อยให้ครอบครัวต้องรับกรรมต่อไป จบสิ้นกันทีสำหรับความชั่วร้ายของคนทั้งสอง คุณสมเกียรติกล่าวลาพี่หวานพร้อมกับควักเงินใส่กระเป๋าเสื้อให้พี่หวานไปใช้ แล้วก็บอกว่าให้อดทนต่อสู้ต่อไปเพราะว่าไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้จนกว่าพี่หวานจะชดใช้กรรมที่ตัวทำไว้ให้หมดไป นี่แหละครับใครทำกรรมอะไรไว้ก็ย่อมจะได้รับผลเช่นนั้นไม่ช้าก็เร็ว อย่างเช่นพี่หวานที่คุณสมเกียรติเคยรู้จักแล้วก็ได้พบแกในวันนั้นครับ